สวัสดีครับพบกับลองแล้วเล่าถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลอง แหมวันนี้เปิดตัวได้แบบว่านึกว่าธีมนางสาวไทย โอเควันนี้เปิดตัวอย่างนี้คือเราใช้เสียงใช่ปะก็คือมาคุยกันเรื่องไมค์ดีกว่า นี่ พอดีว่าผมอ่ะอยากจะหาไอ้ตัวนี้ Windshield บางทีเขาเรียก Dead Cat อะไรประมาณนี้เอามาใส่กับเจ้าตัว saramonic นี่ตัวนี้ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมเอาไปอัดแล้วมันมีเสียงลมตีฟูฟูแล้วมันเข้าวูวูวูเงี้ยผมก็เลยหาวิธีจะแก้ก็คือเฮ้ย ซื้อไอ้ฟูฟูนี้มาใช้ดีกว่าแต่พอไปหาไอ้ฟูฟูเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยปรากฏว่าราคาเท่าไหร่มาครับ300 บาทบ้าไปแล้วและไอ้นี่ตัวนี้ทั้งเซ็ตเท่าไหร่350 อ้าวแล้วใครจะไปซื้อตัวนี้ขนอย่างเดียวล่ะก็ซื้อมาทั้งชุดนั่นแหละทีนี้ในเมื่อซื้อมาแล้วอ่ะเราก็ขอมาลองแล้วกันตัวเนี้ยยี่ห้อ
Okay.
Minigun เป็นพี่น้องกับ boya นี่เอง ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะของข้างในเหมือนกันเป๊ะ สายทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับ แม้กระทั่งไซส์ของตัวกระบอก ตัวนี้ก็เหมือนกันเป๊ะๆครับ ต่างกันนิดเดียวคือ boya มีสกรีนว่า boya ตัวนี้ไม่มี minigun ไม่มี ราคาต่างกันอยู่ที่ 50 บาท นะครับ ของ boya จะแพงกว่า 50 บาท รูปแบบการรับเสียงของไมค์ Shotgun ก็เคยพูดไปแล้วในตัวของ saramonic ตัวนี้ผมจะขอข้ามไปเลยเนาะคราวนี้ก็เราจะมาลอง อัดเสียงกันว่า ใช้ ตัว minigun และเจ้าตัว boya ตัวไหนเสียงจะดีกว่ากันหรือเสียงเท่ากันนะครับรวมถึงเทียบกับ saramonic ตัวนี้ที่ราคากระโดดจากเจ้า2ตัวนี้ไปไกลมากเรามาเริ่มกันที่ตัวเจ้า minigun กันก่อน ผมต่อเข้ากับ GoPro นะแล้วเดี๋ยวจะอัดเสียงผ่านเจ้าตัว GoPro เลย ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับ GoPro เรียบร้อยนะครับก็จะอัดเสียง
ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ minigun นะครับเจ้าตัวนี้ ครับฮัลโหลได้ยินไหมครับสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้ระยะไมค์อยู่ระยะประมาณ1ช่วงแขนเหมือนแบบว่าเรากำลังไลฟ์สดไออะไรนะเรากำลังแบบถือแล้วก็เดินไปด้วยเอาระยะเดียวกันประมาณนี้นะครับเสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะลองเทียบกับ boya นะครับ เกิดความผิดพลาดจากการบันทึกเสียงนะครับตอนนี้ก็ขอบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นไมค์ boya mm1 นะครับนี่คือเสียงจากไมค์ boya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ โอเค
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไมค์ไปอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า saramonic นะครับ
ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ saramonic vmic mini นะครับ ตัวที่กระโดดจากราคา 2 ตัวนี้ไปไกลมาก เป็นไงบ้างครับ เสียงจาก saramonic สวัสดีครับ ลองแล้วเล่าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอนนี้เป็นเสียงไมค์จาก saramonic vmic mini นะครับ เป็นไงบ้าง ชัดเจนดีหรือเปล่า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการทดสอบไมค์ทั้ง 3 ตัวชอบตัวไหนหรือเปล่า เจ้าตัว vmic mini กับเจ้าตัว boya นี้ ต่างกันไหมครับ ผมขอพูดถึงปัญหาในการใช้ไมค์ Shotgun หน่อยนะครับ ไมค์ Shotgun อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่ามันเป็นไมค์แบบ cardioid คือรับเสียงด้านหน้าอย่างเดียว หันไมค์ไปด้านไหนมันก็จะรับเสียงด้านนั้นใช่ไหมครับ เราจะเซตไมค์อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราไปเที่ยวก็คือเราใส่กับ GoPro แล้วก็ ใช้ไมค์เจ้าตัวพวก shotgun อะไรพวกนี้หันหน้าเข้าหาเราใช่ไหมครับ แต่เวลาเนี่ยเราพูดอย่างเงี้ยเสียงมันจะไม่มี ผมก็มีวิธีแก้ปัญหามาให้กับทางเพื่อนๆได้ลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อจะใช้ได้นะครับ วิธีแก้ปัญหาผมก็เลยซื้อสายตัวนี้มาครับ เป็นสายแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ก็คือสายแจ็คแยกของหูฟังทั่วไปนะครับ ไม่ใช่มีไมค์นะโอเค เราใช้สายนี้นะครับ มาต่อเข้ากับตรง ช่องรับเสียงของกล้อง นะครับ อีกเส้นหนึ่ง ข้างหนึ่งนะครับ เราจะเอาต่อเข้ากับไมค์ อีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะต่อเข้ากับไมค์อีกตัวหนึ่งปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เซตเข้าไปกับกล้อง มันจะได้ลุงลังหน่อยนะ แต่เอาจริงๆแล้วครับ เราสามารถใช้พวกไมค์ ลาวาเลียอย่างนี้ มาเสียบตรงนี้แทนก็ได้นะ
ตอนนี้เซตไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไมค์ลาวาเลียในการเสียบเป็นตัวไมค์ด้านหลังอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมพูดจากไมค์ด้านหน้าก็คือไมค์ของ saramonic นะครับ แล้วผมลองเปลี่ยนมาพูดข้างหลัง สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดอยู่หรือเปล่า ตอนนี้พูดจากด้านหลัง ซึ่งจะรับเสียงโดยไมค์ของ เป็นไมค์ลาวาเลียนะครับ ปกติแล้วเราจะหันแล้วมันจะพูดไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ลองเสียงแบบว่าหันแล้วก็ถ่ายคนอื่นไปด้วย เราก็พูดไปด้วย เสียงมันจะเข้าไหม นี่นะครับ ผมอยู่ด้านหลัง โอเค นี่เป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆ แต่บอกได้เลยว่าข้างหลังเนี่ยสายรกพะรุงพะรังแน่นอน ต่อไปเดี๋ยวขอจะลองแบบว่าใช้ไมค์พวก shotgun พวกนี้ทำ ASMR จะทำได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เซตอุปกรณ์เสร็จแล้วก็คือใช้ไมค์ของ boya ก่อนเลยนะครับ ต่อผ่านสาย TRRX ก็คือสายแบบแจ็ค3ข้อนะครับ อย่างนี้แล้วก็ ต่อเข้าไปหา เจ้า iPad เป็นสายจากไมค์ก็คือเป็น TRX ออกเป็น TRRX นะครับ แล้วก็ต่อเข้า iPad ผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้ของ Apple โดยตรงนะครับ โอเค เรามาลองทำ ASMR กันดีกว่า ทำได้ไหม ลองดูนะครับ จากไมค์ตัวละ 400 กว่าบาทนะครับ โอเค ผมขออนุญาตอัดเสียงเลยนะครับ ตอนที่แกะถุงเลย
เป็นไงครับ ได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า
เป็นไงบ้างครับ เสียงจาก เจ้าตัว boya เปลี่ยนไมค์กันดีกว่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจ้า minigun เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เจ้าตัว minigun เอาสั้นๆก็พอนะ โอเค ต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว saramonic นะครับ ก็หวังว่าการลองวันนี้จะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ว่าจะเลือกตัวไหนดีระหว่างเจ้า minigun หรือเจ้า boya นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เสียงเขาเป็น character ของเขา ถ้าชอบก็อาจจะต้องโดดไปถึงตัวนี้นะครับ แต่ถ้า งบยังน้อยอยู่ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับ แต่เอาจริงๆนะผมรู้สึกชอบตัวขนของ boya มากกว่าตัวเนี้ย เขาทำมาดีกว่า ส่วนการประกอบการใส่เข้าไปเงี้ยของอันเนี้ยเขาก็ทำมาพอดีค่อนข้างจะดีกว่า ทีนี้ถามว่าผมซื้อมาเนี่ย เอาไปใช้กับเจ้าตัวนี้ได้ไหมลองแล้วนะครับ ใส่ไม่เข้าสบายเลย <laughs> แต่ว่ามันก็มีวิธีแหละเดี๋ยวผมก็ใช้เอาคัตเตอร์คว้านยางออกแล้วเดี๋ยวก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าจริงแล้วตั้งใจซื้อมาใช้กับตัวนี้ ถ้าเกิดใครเจอตัวที่มันเป็นตัวขนที่ถูกกว่านี้ ก็ไม่ต้องบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียใจ ไมค์ตัวไหนเป็นที่ตรงใจสำหรับคุณแล้วคุณสามารถลงทุนได้ประมาณไหนนะครับ ASMR ได้ไหม อย่างที่คุณได้ยินเสียงไปเนี่ยคุณรับได้หรือเปล่ากับที่จะไปทำ ASMR จะบอกว่า ASMR เนี่ยผมจะ boost เสียงขึ้นไปอีกนะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่ไมค์ที่แบบรับ ASMR จริงๆอ่ะ ฉะนั้นจะเป็นการ boost เสียงขึ้นไป แต่ทั้ง 3 ตัวผมจะ boost เท่าๆกันนะครับ ถ้าชอบการลองวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดแชร์ให้นิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าลองแล้วเล่า ถ้าเอามาเล่าเราต้องเคยลอง วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย